มุมขวาของคุณผู้ชมนะอีกจออีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นคปท.วันนี้คปท.เนี่ยเขามีกิจกรรมแบบนี้ครับเขาให้ประชาชนเนี่ยไปเขียนป้ายผ้าสีขาวๆนะ เขียนอยากจะฝากอะไรถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรบ้างนะก็คนก็ไปเขียนเขียนเขียนก็ทำกันมาหลายวันแล้ววันนี้เขาจะเอาผ้าผืนเนี้ยยาวๆนะยาวมากเลยเนี่ยนะครับไปขึงหน้าทำเนียบรัฐบาล ก็คงจะหวังว่ารัฐมนตรีขับรถผ่านเข้าทำเนียบนะหรือว่างๆพักเที่ยงแวะมาอ่านข้อความที่ประชาชนอยากจะสื่อสารถึงนายกบ้างนะแต่คงไม่อ่านหรอกนะไปติดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก็บทิ้งกันแล้วนะแต่นี่เป็นการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์นะ ถือว่าเป็นการ warm up อุ่นเครื่องก่อนวันชุมนุมใหญ่นะครับวันรวมตัวครั้งใหญ่ 28 มิถุนายน 2568 ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะไปฟังเสียงพิชิตชัยมงคลสักนิดหนึ่งนะครับให้เห็นบรรยากาศว่าเขาคุยอะไรกันยังไงบ้างครับ
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองไทย วันนี้ประชาชนจึงนำความคิดเห็น ผ่านป้ายผ้าสีขาวมาสื่อถึงรัฐบาลและนางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับรู้ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน และเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันทีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ทำเนียบรัฐบาล ครับวันนี้ก็ ทางคปท.สปส.และกองทัพธรรม นะครับก็เป็นการทำกิจกรรมสื่อสารไปยังคณะรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร เราได้รวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับโดยเร่งด่วนนะครับที่มาลงชื่อกันนะครับใน 3-4 วันที่ผ่านมารวมทั้ง เราได้นำป้ายผ้าสีขาวซึ่งเป็นป้ายผ้าบริสุทธิ์ให้พี่น้องประชาชนได้เขียนแสดงความรู้สึกกัน ฝากถึงรัฐบาลหลังจากที่มีกรณีคลิปหลุดที่ผ่านมานะครับดังนั้นวันนี้เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชน ที่เขียนบนป้ายผ้าสีขาว นะครับที่มีความยาวกว่า100 เมตรนี่วันนี้ก็เลยนำมาดึงให้ตึงนะครับให้อยู่รอบทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อสื่อสาร ความต้องการของพี่น้องประชาชนไปยังนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้เรามองว่าถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะออกมาขออภัยพี่น้องประชาชนแต่การที่ไปเจรจา กันระหว่างนายกกับ สมเด็จฮุนเซนนั้นมันเป็นการเจรจาที่ สร้างความผิดต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก นะครับดังนั้นการขออภัยไม่เพียงพอวันนี้นายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการลาออกนะครับรับผิดชอบคำพูดด้วยการลาออกประเทศไทยเดินหน้าได้นะครับถ้าไม่มีนางสาวแพทองธารความมั่นคงก็เดินหน้าได้ นะครับ รัฐบาลอย่ามาถ่วงนะครับเป็นจุดอ่อนในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาตินะครับดังนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนกองทัพธรรมคปท.และสปส.เลยมาแสดงกิจกรรมนะครับเพื่อสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรี ครับเดี๋ยวเรา
นะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับคปท.นี่ก็จะเป็น หน่วยที่ทำให้กระแสเรื่องแบบนี้นะยังดำรงอยู่ต่อไปนะครับหล่อเลี้ยงกระแสไปส่งข้อมูลข่าวสารภาพข่าวกิจกรรมต่างๆให้พี่น้องประชาชนที่ อาจจะยังไม่เข้าใจประเด็นต่างๆเนี่ยได้รับรู้และมีความชัดเจนมากขึ้นว่าขณะนี้ภาคประชาชนที่ออกมาขับเคลื่อนเนี่ยต้องการให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็คือการโทรศัพท์ไปคุยกับฮุนเซนแล้วคลิปมันถูกปล่อยออกมานะ วันนี้ คนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลและไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องออกมาแถลง หรือมาแบกรัฐบาลเนี่ย เข้าใจประเด็นเหมือนกันครับว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฮุนเซนแอบอัดคลิปแล้วเอามาปล่อย ปัญหาอยู่ที่ว่าเนื้อหาในการพูดคุยจากปากของนายกรัฐมนตรีที่คุยกับผู้นำประเทศคู่กรณีกับเราณขณะนี้ มันคืออะไรอันนี้ต่างหาก นะครับ ไม่ต้องมาแก้ตัวว่า ฮุนเซนไม่มีมารยาทเลิกคุยได้แล้ว นะ เอาละคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีทักทายกันนะครับนี่หลายคนก็บอกแล้วว่าวันที่ 28 นี้จะไปร่วมปกป้องแผ่นดินไทยนะคุณไพโรจน์ไปนะครับไปเจอกันเนี่ยก็ทักกันด้วยนะคือผมก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเจอกันหรอกนะเจอกันในทีวีเนี่ยท่านเห็นหน้าผมแต่ผมไม่เห็นหน้าพี่ๆนะเจอกันก็ ทักทายกันนะครับก็จะได้ รู้จักมักคุ้นกันไปนะครับ